ทีนี้ในประเทศไทยค่ะอย่างที่ติวเตอร์เบียร์บอกไปนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะใช้ตามความหมายอย่างแคบนั่นเองค่ะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดที่ใช้เป็นแนวทางในการปกครองและบริหารประเทศซึ่งกำหนดถึงที่มาอำนาจการใช้ควบคุมและช่วงระยะเวลาที่เข้าไปมีอำนาจนั่นเองนะคะประชาธิปไตยประชาธิปไตยนะคะแต่ติวเตอร์บอกไว้ก่อนตรงนี้เลยนะคะว่า บอกไว้ตั้งแต่ข้างต้นเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีปัญหาคำถามมาในอนาคตอย่างแน่นอนว่าการมีรัฐธรรมนูญ ถือว่า มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยไหมคะ หลายคนเนี่ยสงสัยนะคะว่าเฮ้ยติวเตอร์เราไม่ประชาธิปไตยได้ยังไงเรามีรัฐธรรมนูญ เราอย่างที่บอกค่ะรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นตัวบท กฎหมายนะคะจะมีลายลักษณ์อักษรหรือไม่มีลายลักษณ์อักษรก็แล้วแต่แต่ถ้าประเทศไทยเรามีลายลักษณ์อักษรถูกไหมคะมันเป็นการกำหนดนะคะอำนาจการใช้ต่างๆความสัมพันธ์อำนาจในการใช้อำนาจแก่รัฐต่อองค์กรในรัฐต่อกันหรือต่อประชาชน แค่นั้น แค่นั้นค่ะการที่จะมองว่ารัฐธรรมนูญมีรัฐธรรมนูญแล้วประชาธิปไตยหรือเปล่า ให้ไปพิจารณาตามเนื้อหาอีกทีนึง ให้ไปพิจารณาในเนื้อหาอีกทีหนึ่งค่ะ ว่า เนื้อหานั้นค่ะได้วางในเรื่องของหลักเกณฑ์ว่าการเป็นประชาธิปไตยเนี่ยควรที่จะต้องมีหลักการอะไรบ้างนั่นเองซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้ไปศึกษาต่อไปนั่นเองแต่ติวเตอร์บอกไว้ก่อนนะคะว่า เบรกไว้ก่อนเลยนะคะจะเรียกว่าทุบฝันก็ได้นะคะว่า รัฐธรรมนูญไม่ได้แปลว่าประชาธิปไตย มันก็มีปัญหาที่ถกเถียงกันค่ะว่าอำนาจอธิปไตยนั้นจะหมดไปหรือเปล่าประการใดนะคะประชาชนจะยังคงต้องเหลืออำนาจนั้นอยู่กับตัวหรือไม่นะคะซึ่งกรณีนี้ค่ะมีนักปรัชญานะคะได้คิดค้นทฤษฎีต่างๆนะคะออกมาสองทฤษฎีนั่นเองนะคะเพื่อมาตอบคำถามเขาว่าเอาล่ะทฤษฎีเอ่อควรควรอธิปไตยอำนาจอธิปไตยนะคะควรเป็นของประชาชนหรือควรที่จะเป็นของชาตินั่นเองนะคะถ้าข้อสอบออกในส่วนนี้ สมมตินะคะว่าข้อสอบออกในส่วนนี้ค่ะก็จะให้ท่านนะคะตอบในชื่อของนักปรัชญาไปนั่นเองนะคะก็เป็นปกติที่ท่านจะต้องจำชื่อนักปรัชญาไปนะคะอย่างแรกค่ะ อำนาจอธิปไตยค่ะเป็นของประชาชนนะคะคนที่เสนอทฤษฎีนี้ค่ะคือชองชาร์ครูโซนะคะชองชาร์ครูโซเนี่ยเขาเป็นนักปรัชญา เอ่อแนวแนวใหม่นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวเสรีแนวแนวเสรียุคใหม่อ่ะเสรีนิยมยุคใหม่นั่นเองค่ะกล่าวคือผู้ปกครองจะทำอะไรนะคะจะต้องขอความยินยอมจากประชาชนก่อนนั่นเองนะคะคือเขาเนี่ยอธิบายนะคะว่า อำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นของเอกชนโดยเด็ดขาดก็คือเป็นของเราโดยเด็ดขาดเป็นของประชาชนโดยเด็ดขาดค่ะไม่สามารถที่จะโอนไปให้ใครแม้ว่ามีการรวมขึ้นเป็นสังคมการเลือกผู้แทนเข้ามาผู้เป็นผู้ปกครองก็ตามอำนาจอธิปไตยแต่ละคนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะโอนอ่อนแก่กันได้ไม่สามารถที่จะแบ่งได้นั่นเองค่ะเอกชนก็ยังคงไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตยนั่นเองนะคะทีนี้จะทำให้เห็นมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าติวเตอร์ถามทุกท่านว่าในการที่เราเนี่ยไปเลือกตั้ง เราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือเราไปทำหน้าที่เลือกตั้งกันแน่ อ่ะติวเตอร์ถาม ติวเตอร์ถามทุกท่านค่ะ ว่าเราไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือเราไปทำหน้าที่ในการเลือกตั้ง นี่เห็นไหม เห็นไหม นิดเดียวค่ะสิทธิและหน้าที่มันนิดเดียวนะคะท่านเปิดรัฐธรรมนูญนะคะมาตราห้าสิบ ท่านเปิดรัฐธรรมนูญมาตราห้าสิบค่ะ นะคะ ห้าสิบเนี่ยเขาบอกว่า นะคะห้าสิบเนี่ยจะอยู่ในหมวดที่สี่ของรัฐธรรมนูญค่ะคือหมวดหน้าที่ของปวงชนชาวไทยชื่อหมวดนะคะหน้าที่ของปวงชนชาวไทยและท่านดูมาตราห้าสิบ บุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้บุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้เห็นไหมคะ และนะคะท่านดูอนุมาตราเจ็ดค่ะ มีหน้าที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะหรือลงประชามติอย่างอิสระโดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศไทยเป็นสำคัญสรุปคือเป็นสิทธิ์หรือเป็นหน้าที่นะคะ เป็นสิทธิ์หรือเป็นหน้าที่นะคะ คือเป็นหน้าที่นั่นแหละค่ะคือประชาชนนะคะมีหน้าที่ที่จะต้องไปใช้สิทธิ์ของตัวเองค่ะคือบังคับว่าตัวเองต้องไปมีหน้าที่ที่จะต้องไปเลือกตั้งนั่นเองนะคะโอเคเนาะเพราะว่าเขาเขียนว่าบุคคลมีหน้าที่ นั่นเองนะคะโอเคเนาะอันนี้ให้เห็นภาพนะคะกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะคะกฎนะคะหรือกฎหมายนะคะหรือพระราชบัญญัติหรืออย่างใดนะคะจะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญไม่ได้รวมไปถึงการกระทำก็ยังจะขัดกับรัฐธรรมนูญไม่ได้อันนี้คือบัญญัติเอาไว้ในมาตราห้านอกจากนี้ค่ะยังมีตัวของมาตราอื่นๆนะคะที่ทำการสนับสนุนค่ะ สนับสนุนนะคะสนับสนุนว่าเฮ้ยรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะคะอย่างเช่นนะคะประชาชนมีหน้าที่พิทักษ์ไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญจำได้ไหมคะในมาตราห้าสิบเออนะคะให้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่สุดนะคะอยู่ในมาตราสองร้อยสิบเอ็ดวรรคสี่คำว่าเป็นที่สุดนอกจากเป็นที่สุดแล้วค่ะมันยังจะต้องผูกพันนะคะ ศาลทุกศาลด้วยนะคะศาลทุกศาลจะวินิจฉัยขัดกับรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้นะคะแต่ไม่ใช่ว่าศาลรัฐธรรมนูญคือใหญ่กว่าศาลฎีกานะคะไม่ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยนั่นเองนะคะแต่เป็นการเขียนกรอบเอาไว้เฉยๆอะค่ะว่าเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วนะศาลฎีกาถึงแม้คุณจะเป็นศาลสูงสุดในมุมของศาลยุติธรรมคุณก็จะไปขัดกับศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ นั่นเองโอเคไหมคะโอเคไหมอืม นะคะและนะคะการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำได้ยากเราไปดูมาแล้วถูกไหมคะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยทำยากจริง นะคะใช้ระยะเวลานานมากนะคะอ่ะถ้ามองในมุมประชาชนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้มาลงลายมือชื่อนะคะประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอ่ะตั้งกี่คนนะคะ ห้าหมื่น คนนะคะ ห้าหมื่น คนนี่ไม่ใช่ตลกเลยนะคะ ต้องหาคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ห้าหมื่น คนมาลงลายมือชื่อเพื่อที่จะขอแก้ยติในรัฐธรรมนูญนะคะ ถูกไหมและพิจารณาเนี่ยพิจารณาร่วมกันทั้งสองสภาสามวาระก็จริงพิจารณาสองวาระแรกเสร็จปุ๊บยังลงคะแนนไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะคะจะต้องเว้นช่วงเวลาให้กลับไปนอนคิดสักหน่อยนะคะติวเตอร์แซวเล่นนะคะคือก็ให้กลับไปทบทวนนั่นแหละนะคะแล้วค่อยมาตัดสินอีกทีนึง นะคะว่าจะลงมติยอมรับหรือไม่ยอมรับอย่างไรอีกทั้งค่ะบางเรื่องสองห้าหกอนุแปดใช่ไหมคะถ้าเกิดเป็นเรื่องที่เป็นสาระสำคัญอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังจะต้องให้ประชาชนไปลงมติก่อนนะคะพอประชาชนลงมติยอมรับเสร็จปุ๊บนะคะค่อยทำไมคะค่อยเอามานะคะเสนอนะคะให้พระมหากษัตริย์นะคะทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วค่อยประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วจึงจะมีผลบังคับเห็นไหมคะกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมันยาวนานมากนะคะมันยากกว่าตัวอื่นนั่นเองนะคะโอเคไหมและที่สำคัญค่ะมีการควบคุมไม่ให้กฎหมายขัดต่อรัฐธรรมนูญนี่แหละค่ะคือหัวข้อที่เราจะมาดูกันใน part นี้นั่นเองค่ะคือการควบคุมกฎหมายไม่ให้ขัดต่อรัฐธรรมนูญนั่นเอง